ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Anya899dd ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดปุ่ม Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้อันด้วยนะคะ สำหรับ Random ในคลิปนี้จะมาในหัวข้อที่ว่า ใครคือคนปากแข็งอีโก้สูงที่จะไม่ยอมเสียคุณไปให้ใคร ขอพลังงานจากจักรวาล ขอพลังงานจากไพ่เทวดานางฟ้า Angel ช่วย guideline พลังงานของคุณด้วยค่ะ X of Wands The Devil Five of Coin The Hangman Seven of Swords X of Swords X of Wands ขออภัย Princess Prince ราชินี ไม้เท้า ก็คือ Queen of Swords นะคะ Two of Coins Death The Fool พลังงานใต้ไพ่เป็น Three of Swords อันรู้สึกว่าช่วงนี้คุณคิดมากหรือเปล่า คิดมากเหมือนกับคนที่อกหัก สิ้นหวังแล้วกับความรัก พยายามจะตัดใจ จากใครสักคนหนึ่งที่คุณอาจจะหมายปอง หมายมั่นเอาไว้ว่าคนนี้แหละ คือคนที่คุณรอคอยรอโอกาส รอให้ได้พบได้เจอกับเขา แต่อยู่ๆมันก็เหมือน energy ของคนที่ เหมือนฟ้าประทานพรมาให้คุณได้พบเจอกับเขาคนนี้ แต่แล้วโชคชะตาก็ทำร้ายคุณ ให้คุณต้องจบ กับเขาคนนี้ไปไม่ได้พูด ไม่ได้เจอ ไม่ได้พบ หรืออาจจะมีคำพูดที่ ค่อนข้างจะ ใส่อารมณ์ แฝงไปด้วยอัตตาตัวตนอีโก้ แล้วคุณก็รู้สึกว่าไม่เอาละ ไม่อยากจะสู้กับความรักครั้งนี้แล้ว ไม่อยากจะทำอะไรอีกแล้ว ไม่อยากจะ fighting ไม่อยากจะมีเขาอยู่ในชีวิต แล้วไม่อยากสู้ ขออยู่คนเดียวเงียบๆ ขอทำอะไรตามใจบันเทิงเริงใจที่คุณปรารถนาจะทำ ถ้าอยากจะไปเที่ยวกับเพื่อนไป hang out ไปสังสรรค์ ไปดื่มกาแฟ หรืออาจจะอยู่ในมุมสงบนิ่งๆ อยู่ในห้องพักในบ้านของคุณ คุณก็จะทำ พยายามที่จะตัดใจตัดจบ ไม่ต้องคิดถึงเขาคนนี้ ไม่ต้อง รับรู้เรื่องราวข่าวสารของเขาคนนี้ ไม่อยากมอง ไม่อยากสนใจ ไม่อยากใส่ใจกับเขาคนนี้ แต่สิ่งที่คุณกำลังทำอยู่อะอันรู้สึกว่ามันค้านกับความรู้สึกของคุณอะ ซึ่งถ้าคุณบอกว่าไม่จริง ไม่จริงครับ ไม่จริงค่ะ ไม่ได้คิดอะไรแล้ว ตัดใจได้แล้วทำใจได้แล้ว พร้อมจะ move on ไปต่อกับชีวิตแล้ว อยากอยู่เฉยๆ อยากอยู่แบบนี้แหละ พอใจในสิ่งที่เป็นแล้ว เอาเวลาไปทำงานดีกว่า เอาเวลาไปโฟกัสเรื่องงานดีกว่า ออกไปท่องเที่ยวดีกว่า ออกไปสังสรรค์ไป hang out กับเพื่อนดีกว่า ไม่สนใจแล้วกับคนนี้ แต่ลึกๆแล้วอันเห็นว่าคุณยังมีความรู้สึกคิดถึงเขาคนนี้อ่ะ เหมือนกับคนนี้เขายังเป็นเงาติดตามคุณ ติดตามตัวคุณ ติดสอยห้อยตามคุณไปทุกที่ทุกสถาน ทุกกาลเวลาทุกเมื่อเชื่อวัน ต่อให้ภายนอกคุณจะดูเป็นคนที่ทรงเสน่ห์ มีเงินมีทอง มีหน้าที่การงานที่มั่นคง แต่ภายในใจคุณอ่ะ อันคิดว่าคุณยังรู้สึก มี passion ยังห่วงหา ยังคิดถึง ยังอาลัยอาวรณ์ยังอาทรแล้วก็ห่วงใยเขาคนนี้อยู่ ลึกๆภายในใจ มันเป็นตะกอนความรู้สึกคิดถึงห่วงใยเสน่หา passion รู้สึกรัก รู้สึก หลงใหล รู้สึกดี มันเป็นตะกอนของความรู้สึก ที่คุณมอบให้เขาคนนี้อยู่ในก้นบึ้งของหัวใจคุณอะ ภายใต้สีหน้าที่เรียบนิ่ง ไม่แสดงอาการเก็บกักความรู้สึก กักความรู้สึกเอาไว้ไม่เปิดเผยไม่พูด พยายามจะหันหลังแล้ว move ไปกับชีวิตของคุณไปกับเส้นทางของคุณ status ของคุณก็ยังขึ้นว่าโสด หน้าที่การงานดีเลิศ การเดินทางค่อนข้างเกิดขึ้นบ่อย แต่ความรู้สึกคือ คุณยังแอบหวังหรือแอบเฝ้ารอคอยเฝ้าติดตามเฝ้าดูเขาคนนี้ อยู่ไกลๆในที่ของคุณแบบเงียบๆ ไม่เปิดเผยไม่กระโตกกระตาก ไม่ให้ใครรู้ว่าคุณกำลังรู้สึก Devil ตกหลุมรักเขาคนนี้ แล้วเขาก็อยู่กับคุณ เหมือนกับเงาตามตัวคุณไปทุกที่ทุกแห่งหนที่คุณไป หัวใจคุณก็มีเขาอยู่ในนั้น ซึ่งคุณอาจจะบอกว่าเปล่า มันอกหักไปแล้วนี่ จบไปแล้วนี่ เฟดหายเงียบจากกันไปแล้วนี่ ตัดใจจากกันแล้วนี่ ทะเลาะกันแล้วนี่ ขวานผ่าซากใส่กันไปแล้ว หักด้ามพร้าด้วยเข่าแล้ว ยอมเจ็บสักครั้งเดียว จะไม่เจ็บอีกแล้ว ทะเลาะกันแล้วนี่ ไม่ได้พูด ไม่ได้คุย ไม่ได้พบ ไม่ได้เจอนี่ จะเป็นไปได้ยังไง แต่ energy ของคุณอ่ะไม่อาจจะโกหกได้อ่ะ คุณยังรู้สึกว่าคุณอยากรอเขา อยู่ณตรงนี้ที่นี่ ถ้าวันหนึ่ง คุณสบายอกสบายใจเกี่ยวกับหน้าที่การงานปลอดโปร่งโล่งแล้ว คุณก็ยังจะรอเขาต่อไป แต่ช่วงเวลานี้อาจจะพยายามทำตัวให้ยุ่งทำตัวให้ดูดี แต่งตัวให้ดูดี ดูมีมาตรฐาน พยายามที่จะ modify ตัวเองในลุคใหม่ในมาดใหม่ อาจจะอยู่ๆก็ลุกขึ้นมาแต่งตัวจี๊ดจ๊าดเปรี้ยวเข็ดฟันหรือแต่งหน้าทำผม หรือ แต่งตัวที่มันยกระดับ ประมาณนี้ นะคะ รวมถึง skill ของคุณด้วย การใช้ชีวิต หลายๆอย่างคุณกำลังยกระดับ อัปเกรด ให้มันอยู่ในเลเวลที่แบบ เป็นแบบฉบับ ในเวอร์ชั่นที่คุณเป็นคุณ เวอร์ชั่นที่คุณเป็นคุณในแบบที่ดีที่สุด ภายใต้ความนิ่งเงียบ ก็ยังมีเขาคนนี้ เป็นที่หมายปองอยู่ในใจของคุณเป็นเงา ติดตามคุณไปทุกหนทุกแห่ง energy มีความเป็นธาตุลม กุมมิถุนตุล นะคะ อาจจะทำงานเกี่ยวกับกฎหมาย อาจจะทำงานเกี่ยวกับสื่อโซเชียล การค้าขาย Import Export Logistics Product ส่งออกนำเข้า สินค้าระหว่างประเทศ หรือเครื่องดื่ม อาหารทะเล ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับสมุนไพรธรรมชาติ ผลหมากรากไม้ หรืออาจจะเป็นคนที่ชอบดูภาพถ่ายสวยๆ ภาพถ่ายโบราณคลาสสิก ภาพถ่ายที่เป็นเกี่ยวกับวิวธรรมชาติ ภาพโบราณจิตรกรรมฝาผนังที่ออกแนวเป็นคลาสสิก หรือออกแนวธรรมชาติ แล้วก็อาจจะชอบ การไปท่องเที่ยวทะเล แม่น้ำภูเขาน้ำตกลำธารเนี่ย อาจจะเป็นที่ที่คุณชื่นชอบโปรดปราน แล้วก็ ถ้าช่วงเวลากลางวันเนี่ย อันคิดว่าคุณจะเป็นคนที่ทำงานในช่วงกลางวัน แล้วก็มีเวลาพักผ่อนในช่วงกลางคืน แต่ ในตอนที่อยู่กลางคืนเนี่ย คุณก็มักจะหอบงานที่ค้างอยู่หรือ แผนการ plan ของงานในวันถัดๆไปเนี่ย เอามานั่งคิดสะระตะด้วย อาจจะเป็นคนที่คิดเยอะ ขี้น้อยใจ อีโก้สูง เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆก็เก็บทุกรายละเอียด ชอบย้ำคิดย้ำทำจดจำทุกเรื่องราว เป็นคนที่บ้างาน ถ้าสนใจอะไรคุณจะโฟกัสไปที่สิ่งนั้น แบบถึงลูกถึงโคนอะนะคะ ถ้าช่วงที่เงียบนั่นแปลว่าคุณกำลังไปคิด แผนการในการทำงานหรืออาจจะคิด อะไรใด ๆ เกี่ยวข้องกับ งานของคุณชีวิตของคุณ หรือเป้าหมายและ purpose ที่คุณอยากจะทำให้มันบรรลุความสำเร็จ บรรลุ วัตถุประสงค์ของคุณแล้วคุณจะกำชัยชนะ คว้าชัยชนะมาได้อย่างสวยงาม Energy ของธาตุดินมังกรพฤษภกันก็น่าจะเป็นชาวมังกร ชาวพฤษภ ชาวธาตุลมก็เป็นราศีกุม ราศีตุล ราศีกันธาตุดิน ราศีกรกฎ ธาตุน้ำราศีมีน ราศีมีนลัคนามีน หรือมีดาวศุกร์ดาวจันทร์เกี่ยวข้องกับราศีมีนโดดเด่น หรือราศีพิจิกโดดเด่น หรือมีความเป็นราศีตุลโดดเด่นในดวงชะตาของคุณ เป็นนักต่อสู้เป็นนักปฏิบัติ เป็นคนที่ ลุยบุก อาจจะ คิดคนเดียววางแผนคนเดียวทำคนเดียวคุณก็สู้ แล้วก็สู้ไม่ถอยจนกว่าจะได้รับ ชัยชนะหรือประสบความสำเร็จอย่างที่คุณตั้งใจเอาไว้ ในเรื่องของความรักยังเฝ้ามองดู ใครบางคนที่อยู่ในใจคุณ ยังรู้สึกว่าคุณ ยังมี passion มีความต้องการที่จะให้เขาคนนี้กับคุณยังมีการ contact ดีลกันต่อ อาจจะเงียบใส่กันบ้าง อยู่ในมุมของตัวเองใน safe zone ของตัวเองอยู่ในที่ปลอดภัยของตัวเอง คุณอาจจะรู้สึกเจ็บปวดที่หัวใจ อยากจะหนี จากความรู้สึกนี้ไม่อยากจะสู้อีกแล้ว อยากยอมแพ้อยากถอย แต่เชื่อเถอะว่า คุณยังถอยไม่ได้ เพราะทุกครั้งที่คุณรู้สึกว่าคุณหงุดหงิดกับเขาคนนี้ มันก็เป็นทุกครั้งที่คุณรู้สึกว่าคุณมีความสุขด้วยอะ เหมือนกับว่าหงุดหงิดที่ต้องคุยกับเขาต้องพูดต้องเจรจากับเขา อันว่าคุณรู้สึกเหมือนกับว่าที่คุณหงุดหงิดหัวใจ กับเขาคนเนี้ย แล้วยังเอาเขาออกจากหัวไม่ได้เนี่ยมี passion กับเขาแบบเนี้ย อันว่าคุณเห็น ตัวตนของคุณเองอะอยู่ในตัวเขาคนนี้ เขามีบางอย่างหรือมีด้านความคิด หรืออาจจะมี skill ทักษะหรือ mindset บางอย่างอะ คล้ายๆกับคุณอะ แล้วคุณรู้สึกว่า เวลาที่คุณคุยกับเขาอะเขาล่วงรู้ความรู้สึกของคุณ ใน inner ของคุณอะ ซึ่งคุณโกหกคุณปกปิดเขาไม่ได้คือช้าเร็วเขาต้องรู้ แล้วคุณมีความรู้สึกว่ามันหงุดหงิดเหมือนกับเวลาที่คุณคุยกับเขาอะคุณคุยกับตัวเองหน้ากระจกแบบเนี้ย แล้วทุกครั้งที่คุณหงุดหงิดเขาจะหงุดหงิดใส่คุณ มันเป็นเหมือนคนหนึ่งคนอะ ที่ เป็นหนึ่งดวงจิตที่แบ่งอยู่ในร่างกายสอง station สอง session อะนะ แล้วคุณจะรู้สึกว่า ทำไมถึงรู้ความรู้สึกคุณ ทุกอย่างเกือบจะทุกอย่าง แล้วคุณรู้สึกว่า คุณจะเห็นตัวคุณเองในตัวเขาอะ เวอร์ชันที่เขาเป็นก็เหมือนกับตัวคุณในขณะนี้เวอร์ชันที่คุณเป็นนี่แหละ มันเหมือนเป็นภาพสะท้อนเป็นกระจกสะท้อนอะ เนี่ยเหมือนคนเนี้ย มีเงาตามตัว กำลังดูรูป ของตัวเองที่อยู่ในบานหน้าต่างในกระจกซึ่ง มันสะท้อนตัวตนความเป็นคุณอะ คุณเองก็ไปสะท้อนตัวตนความเป็นเขาด้วย ดังนั้นอันรู้สึกว่าตราบใดที่ยังมีคุณอยู่ก็ต้องมีเขาอยู่ติดตาม คุณอยู่แบบนี้เป็นเงาของคุณอะ แล้วคุณจะรู้สึกว่า คุณอาจจะเหมือนมีเขาเกาะอยู่ข้างหลังคุณเดินตามหลังคุณตลอดเวลา เพราะเขาเป็นเงาของคุณไง อาจจะเป็นเงา ความโชคดีหรือความโชคร้ายก็ตามนะ แต่เขาเป็นเงาของคุณอะ ถ้าคุณมีด้าน dark side ใส่เขาเงาของคุณก็จะ dark side ด้วย ถ้าคุณรู้สึกสนุก มี passion อยากจะทำงาน เขาก็จะเป็นเงาที่แบบมี passion อยากจะทำงานไปพร้อมกับคุณอะ ซึ่งอันมองเห็นแล้วมันตลกอะ คุณอาจจะอ่อนใจแบบบางครั้งเนี่ยคุณอยากจะลุกขึ้นมา fight กับเขานะ มันก็เหมือนกับคุณ fight กับตัวเองอะในช่วงเวลาเนี่ย <laughs> ยิ่งคุณโมโหเท่าไหร่ก็เหมือนคุณโมโหตัวเอง เข้าใจไหมคะ เหมือนคุณทะเลาะกับเงาของตัวเองอะ คุณตีกับเงาของตัวเอง ตีกับความรู้สึกของตัวเองอะ เนี่ย ยิ่งคุณแสดงออกว่าคุณหงุดหงิดคุณถล่มทลายโลกจะแตกฟ้าจะพังทลาย เงาของคุณก็จะรู้สึกเหมือนกับคุณอะ เพราะเขาเป็นหนึ่งเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับคุณ บางครั้งอาจจะรู้มากกว่าคุณหนึ่งก้าว แต่เชื่อเถอะว่า ความที่คุณกับเขาเนี่ยมีความเป็นคู่กันมากๆ ดังนั้น ถ้าคุณปรารถนาว่าคุณจะทำงานให้สำเร็จลุล่วง แล้วก็อยากได้คู่คิด เพื่อนคู่คิดมิตรคู่บ้านคู่เรือนอย่างเนี้ย คนที่ร่วมเคียงบ่าเคียงไหล่กับคุณเนี่ย เขาก็ จะเป็นให้คุณได้ นะคะ เป็นคนรักที่มั่นคงแข็งแรง เป็นความรักที่ยืนยงคงกระพันชาตรี เป็นความรักที่แบ่งรับแบ่งสู้ เฝ้ามองเฝ้าเป็นห่วงเป็นใยกันเป็นหนึ่งเดียวกันเสมอ ถึงจะเกิดอะไรขึ้นสุดท้ายคุณก็ต้องส่งมอบความรักให้กันอยู่ดี คุณก็ต้องนำพาความมั่งคั่งความเจริญมาให้กันอยู่ดี เมื่อไหร่ที่คุณใช้ด้านร้ายๆ เงาของคุณเขาคนนี้ก็จะร้าย เมื่อไหร่ที่คุณใช้ด้านที่มันเป็นด้านพลังงาน energy บวก เขาก็จะเป็นพลังงาน energy บวกที่ดีให้กับคุณ อันรู้สึกพลังงานของคุณมันถ่ายเทให้กันนะ ดวงจิตของคุณอ่ะมันเป็นดวงจิตที่ เกิดโตมาด้วยกันมีความผูกพันกันถ่ายเทพลังงานให้กันและกันอ่ะ เมื่อไหร่ที่คุณอยากลุกขึ้นสู้เขาก็อยากสู้ เมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกว่าท้อแท้ไม่อยากไปต่อเขาก็ไม่อยากไปต่อในความรักก็เช่นกัน เมื่อไหร่ที่คุณพร้อมรู้สึกว่าคุณพร้อมคุณทนไม่ไหวคุณอยากจะมีเขาอยู่ในชีวิต อยากได้ connection อยากได้ passion เขาก็รู้สึกเหมือนกับคุณ ดังนั้นไม่ว่าคุณจะคิดจะพูดจะทำอะไร ทุกสิ่งทุกอย่างล้วน มีแรงสั่นสะเทือนมาถึง energy ของเขาพลังงานตัวตนจิตวิญญาณของเขา เพราะจิตวิญญาณของคุณตัวตนของคุณพลังงานของคุณทั้งคู่มันมีการเชื่อมต่อกัน ดังนั้นไม่ต้องสงสัย ว่าทำไมเขาที่เป็นคนปากแข็งอีโก้สูงจะไม่ยอมสูญเสียคุณไปให้ใคร ก็เพราะตัวคุณเช่นกันที่จะไม่ยอมสูญเสียเขาคนนี้ แม้ว่าคุณจะปากแข็งอีโก้สูงก็จะไม่ยอมเสียเขาคนนี้ไปให้ใคร ถ้าคุณอยากรู้อะไร คุณถามใจของคุณเอง เขาเป็นเงาสะท้อนกลับของคุณ เขาเป็นดวงจิตวิญญาณที่เชื่อมต่อกับคุณตลอดเวลา เขาเป็นคู่ของคุณที่อยู่กับคุณอ่ะ เป็นเหมือนเงาตามตัวคุณ เป็นดวงจิตหนึ่งดวงที่แบ่งแยกออกมาเป็นเขากับคุณให้มันพบมาเจอกัน Energy ของ Soulmate และ Twin Flame ซึ่งถ้ามองภายนอกคุณอาจจะเป็นเหมือนกับคู่รักที่มีความใกล้เคียงกันในบางอย่าง และแตกต่างกันในบางอย่าง แต่ถ้าคุณได้ปฏิบัติได้อยู่รวมกัน หรือได้ contact ได้ใกล้ชิดกัน คุณจะรับรู้ได้ว่า คุณกับเขามันมีพลังงานจิตวิญญาณที่เป็นเหมือนกับ Twin Flame นะคะ ดังนั้นไม่ว่าคุณจะคิดทำพูดอะไร เขาก็รู้สึกเช่นเดียวกับคุณ แต่คุณก็ควรที่จะส่งมอบความรักให้กันนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวอันขอดูอีกสัก3ใบว่าไพ่อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมนะคะ จะเปิดไม่เยอะเพราะว่าคุณกับเขาเนี่ยมันมี energy ที่คล้ายกันนะคะ ขอดูสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกอีก3ใบมาแล้ว2ใบ X of Pentacle 1เหรียญ ว้าว Two of Wands 2ไม้เท้าเนี่ยรักที่มั่นคงค่ะต่างคนต่างมาต่างถิ่นต่างที่เติบโตมาแตกต่างกัน แต่มีดวงจิตดวงเดียวกันรู้สึกใบนี้ เนี่ย Knight of Pentacle มันถึงเวลาแล้ว ที่คุณทั้งคู่ต้องได้กลับมาพบมาเจอกัน สักที ถ้ายังไม่มีโอกาสได้เจอกัน1วัน2วัน1สัปดาห์2สัปดาห์1เดือนหรือ2เดือนนี้ มีโอกาสที่โชคชะตาจะนำพาให้คุณทั้งคู่กลับมาแก้ไข ปัญหาที่มันยังไม่ลงตัวหรือถูกโชคชะตาดึงรั้งให้กลับมาพบมาเจอกันอีก เพื่อที่คุณจะมาแก้ไขปัญหาด้วยความชาญฉลาดด้วย skill ของคุณด้วย ด้วยที่คุณไปสะสมประสบการณ์มายาวนานแล้ว แต่ยังรู้สึกว่าชีวิตมันยังไม่ได้ถูกเติมเต็ม ชีวิตมันยังรู้สึกว่าขาดหาย ต่อให้อยู่ในที่ที่มีความมั่นคง คุณก็ยังรู้สึกว่าไม่มั่นคงอยู่ดี เพราะว่าอะไร เพราะว่าดวงจิตอีกครึ่งหนึ่งของคุณยังหายไป ยังไม่ได้อยู่กับคุณอะ ดังนั้น <clears throat> ถ้าช่วงเวลานี้ คุณรู้สึกว่าคุณไม่สามารถ move on จากเขาไปได้ เขาก็รู้สึกเช่นเดียวกับคุณว่าไม่สามารถปล่อยให้คุณออกไปจากชีวิตเขาได้ คุณทั้งคู่เป็นคนที่มีเซนส์ มีทราย มีสัญญาณ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาคอยตามคุ้มครองคุณอยู่ ด้วยความที่คุณเป็นครอบเป็นครัวกันมา ในเวลาที่คุณเสียใจทุกข์ใจหรือเจ็บป่วย เขาเองก็มีความรู้สึกเหมือนกับคุณ ในเวลาที่คุณเหงาโดดเดี่ยวอ้างว้างเปล่าเปลี่ยว เศร้าใจ รู้สึกไม่มั่นคง รู้สึกว่าชีวิตและหัวใจเปราะบาง เขาก็รู้สึกเช่นเดียวกับคุณ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณจะรู้สึกเต็ม คุณจะไม่รู้สึกขาดหาย คุณจะรู้สึกว่าคุณเต็ม คุณพอใจ คุณมีความสุข ก็เมื่อคุณกับเขาได้มา commit ได้เป็นครอบเป็นครัวกัน ได้แบ่งปันความรักความอบอุ่นเป็นสายใยที่คุณเชื่อมต่อกันอยู่แล้ว แค่รอเวลาว่าเมื่อไหร่ คุณจะได้มาเริ่มต้นเป็นครอบเป็นครัวหรือ commitment หรือมีสถานะเป็นแฟน คุณทั้งคู่จะรู้สึกว่าคุณมั่นคงขึ้น เขาจะเป็นเหมือนกับจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายมาเติมชีวิตของคุณให้มันสมบูรณ์เป็นรูปภาพที่สวยงาม คุณเองก็จะเป็นเหมือนจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายที่เขารออยู่ รอมาต้องนานแล้วจนถึงห้วงเวลานี้ พอคุณกับเขาได้มาพบมาเจอกัน คุณก็เป็นจิ๊กซอว์หนึ่งชิ้น เมื่อใส่ลงไปในภาพแล้วชีวิตของคุณกับเขาก็เป็นอันว่ามันจะ complete มันจะมีความสุขสมบูรณ์แบบ รู้สึกว่ามันเต็ม รู้สึกว่าชีวิตมันไม่โหวง มันไม่เหวว้า มันจะมีทั้งความสุขสนุกสนาน passion การท่องเที่ยว การที่คุณจะมีความอบอุ่น การที่คุณเห็นกันและกันเป็นบ้าน เป็นกระจกสะท้อนความรู้สึกของกันและกัน รวมถึงคำพูดความคิดการกระทำจะถูกแสดงออกเมื่อคุณได้อยู่ด้วยกัน ดังนั้น ในห้วงเวลาจากนี้ไป <coughs> ขออภัยนะคะ 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง 1 วัน 2 วัน 1 สัปดาห์ 2 สัปดาห์ 1 เดือนนี้ ช้าสุดเนี่ย2 เดือน สำหรับ Emperor ที่ช้าช้า สำหรับ Empress หรือ Queen ที่ช้าช้าเนี่ย ก็ไม่เกิน2 เดือนนี้แหละค่ะ พลังงานของคุณมันจะมีการถ่ายทอดส่งถึงกันตลอดอะ เหมือนกับ สัญญาณคลื่นของพลังงานจิตใต้สำนึกของคุณอะ อนุภาคของ ดวงจิต อนุภาคของความคิดคุณอะมันจะสั่นสะเทือนถึงกันและกันเสมอ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน ห่างกันแค่ไหนในเวลานี้ จนกว่าที่คุณจะได้กลับมาพบมาเจอกันมา commit มาเป็นครอบเป็นครัวมาเริ่มต้น การให้ status ความรัก จนถึงวันที่มันเป็นครอบครัวกันได้อะค่ะ ทุกๆอย่างมันจะเกิดขึ้น โดยที่คุณจะ ไม่รู้สึกว่าคุณสงสัย หรือความเชื่อมั่นที่มันหายไปเนี่ย ความรู้สึกเหว่ว้าอ้างว้าง ความรู้สึกไม่ถูกเติมเต็มเนี่ยมันจะหายไปเมื่อคุณได้เจอกัน นะคะ มันเหมือนกับ energy ของคุณทั้งคู่มาเยียวยากันและกันมาช่วยดึง ช่วยผลักดันให้คุณทั้งคู่อยู่ในจุดที่มันดีที่สุด success ที่สุดและ complete ที่สุดทั้งชีวิตการงานการเงินและความรัก นะคะ ก็จะประมาณนี้นะ ถ้าเจอกันแล้ว คุณจะรู้สึกเป็นทีมเดียวกัน คุณจะเข้าใจความรู้สึกความคิดหัวอกเดียวกัน มองตากันแล้วคุณเข้าใจ แล้วคุณจะรู้สึกว่าคุณมั่นคงชัดเจนขึ้นทุกๆมิติ นะคะ สุดท้ายนี้อันก็ขอให้คุณมีความสุข สงบร่มเย็นเป็นสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ